สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่อง การเซตค่า การเติมน้ำมันนะครับ ว่าเราเซตยังไงนะ อันนี้เป็นของเดิมๆนะครับ ที่ผมได้ปรับเอาไว้นะฮะ ก็มันไม่เดิมสำหรับทุกเซิร์ฟหรอก แต่ว่าอันนี้ผมปรับเอาไว้นะครับ ให้เป็น default ของเซิร์ฟผมเนาะ เราก็ห่างหายจาก FiveM ไปนานมากนะครับ ไปเล่นเกมอื่นอยู่พักหนึ่งนะ เพราะว่า FiveM มันก็มีไม่มากนะครับ การปรับแต่งอะไรพวกนี้มันก็ ที่ผมสอนไปมันก็หมดแล้วนะครับ แต่ทีนี้ มันก็ยังเหลืออยู่บางอย่างนะครับ ที่เป็นเศษเล็กๆน้อยๆจริงๆนะครับ ที่เพื่อนๆยังถามมันเข้ามาอยู่นะครับเดี๋ยว ยังไงก็ถ้ามีคำถามอะไรนอกเหนือจากที่ผมสอนไว้นะครับ ก็ถามเข้ามานะ ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะ โอเค เมื่อกี้จะเห็นว่าเราเติมน้ำมัน ในราคา300กว่า นะครับ300กว่าบาท นะ เดี๋ยวเรามาปรับกันนะครับ คือนี้ เดี๋ยวเราปรับไม่ใช่แค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เราปรับอันนี้ด้วยนะครับ ลองกดเติมดูนะ นี่ ดูที่รถนะครับ เห็นไหมว่ามันเพิ่มทีละเท่าไหร่นะครับ 357 91ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปปรับตรงนี้ด้วยนะครับ มาครับ เรามาปรับกันเลย ขั้นแรกนะครับ ให้เราไปที่สคริปต์น้ำมันของเราเนาะ ซึ่ง หลายคนนะครับ พูดว่าหลายคนเลย ใช้สคริปต์ที่ชื่อว่า Legacy Fuel Legacy Fuel อะนะครับ ตัวนี้นะครับ หลายๆคนนะ ใช้สคริปต์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้ก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ โอเค เข้าไปที่ไฟล์ client นะครับ ไฟล์ client ตรงนี้เลย จากนั้นให้เรามาดูตรงที่ มันเขียนว่า fuel to add นะครับ fuel to add นี่นะครับ ตรงนี้ มันบอกว่าอะไรครับ มันเป็น math random 10 ถึง 20 นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะ random ตั้งแต่ 10 11 12 13 4 ไปจนถึง 20 และมันเอามาหาร 10 นั่นก็คือเป็นค่าที่ add เข้าไปในตัวรถนะครับ อันนี้คือค่าที่ add ไปในตัวรถที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามัน เพิ่มทีละเท่าไหร่ อย่างเช่นสมมติ 13 เนี่ย 13 หาร 10 ก็เหลือ 1.3 ก็ add ทีละ 1.3 ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมปรับนะครับ ผมปรับแค่ให้เหลือ 1 ถึง ถึง 10แล้วก็ไม่ต้องหาร 10 เพราะว่าค่ามันก็เท่าเดิมนะครับ อันนี้ค่ามันเท่าเดิมนะครับ เอาใหม่ ผมปรับให้เป็น1ถึง15นะครับ อันนี้ ผมลองดูก่อนนะ เหลือปรับให้เวอร์เลยไหม ปรับให้เวอร์จึงจะได้รู้เลยไหม สัก20ถึง30ไปเลยอะมา ผมปรับให้เวอร์เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลอง เติมกันนะครับ น้ำมันมีอยู่ 32% กดเติมเลย ผมลืมรีสคริปต์ ขอรีสคริปต์สักครู่ รีสคริปต์เรียบร้อยนะครับ กดเติม เห็นไหม นี่ไง แป๊บเดียวเต็มแล้วนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็คือที่ปรับ ว่าจะให้มัน add น้ำมันทีละเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ การปรับตรงนี้มันมีผลแค่ การ add น้ำมันเข้ารถอย่างเดียวนะครับ มาลองดูนะ คือตอนแรกนะครับ ผมเติมน้ำมัน 30% นะครับ เติมช้ามากๆเลย เติมช้านะครับ กว่าจะเต็มนะครับ ผมจ่ายไป 360 นะ ตอนนี้ผมปรับให้แบบว่าเติม 2 วิเต็ม เดี๋ยวคันนี้น้ำมันเยอะเกินไป ขอใหม่ คันนี้ 30% มา ลองเติมดูนะครับ ตอนนี้มันจะเติม ประมาณ 2 วิมั้ง แล้วดูราคาที่ต้องจ่ายกันนะครับ เห็นไหม มันเท่ากันเลยครับ มัน แค่ปรับว่าให้เติมช้าเติมเร็วนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้นะครับ Fuel to add นะครับ อันนี้คือปรับให้เติมช้าหรือเติมเร็วเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้สัก1ถึง10แล้วกัน1ถึง10โอเค แล้วก็ Extra Cost นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเอาไอ้ random ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ค่าที่ random ได้เนี่ย ไปคูณกับ5นะครับ จะได้เป็นค่าน้ำมัน ถ้าสมมตินะ สมมติว่าผมจะเอาไอ้เนี้ย จะปรับลดค่าน้ำมัน หรือว่าปรับเพิ่มค่าน้ำมันนะครับ สมมติว่า ผมจะคูณสัก50อย่างเนี้ย ผมรีสคริปต์ก่อนนะทีนึงนะครับ อันนี้ผมคูณไป50แล้วนะ แล้วก็ ให้เติมช้าลงนะครับ อันนี้ผมปรับไป2อย่างแล้วนะ อันนี้น้ำมัน68นะครับ ไม่เป็นไร68ก็ได้ รู้ผลอยู่แล้วล่ะ นิดเดียว กดเติมเลยครับ เห็นไหมน้ำมันขึ้นมา 1,650 นะครับ มัน เพิ่มราคามานะ แต่เมื่อกี้ผมว่า 1 ถึง 10 มันน่าจะเร็วไปนะครับ 1 ถึง 3 ก็พอแล้ว ประมาณนี้แหละ 1 ถึง 3 ก็พอแล้ว มันจะได้แอดช้าๆหน่อย 1 ถึง 5 ดีกว่า โอเค ทีนี้ สรุปว่านะครับ ตรงนี้ นั่นก็คือ จำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะครับ ตรงนี้คือจำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งช้าๆนะครับ คันนี้ดีเลย 22% รอบนี้มันจะเติมช้านะครับ เห็นไหม มันจะเติมค่อนข้างจะช้าแล้ว แล้วดูเงินที่เราต้องจ่ายครับ มัน 22% เลยนะ ตอนแรกมันเต็มถังแค่ 500 นะครับ ก็คือจาก 0 ถึง 100 เลยอ่ะ มันแค่ 500 เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ 22% จ่ายไป 4,000 นะครับ สมมติว่าให้มันเหลือแบบ ให้มันเหลือแค่ 1 เท่านั้นนะครับ ให้มันเหลือเท่านี้ ขออนุญาต เสกรถเยอะๆหน่อยนะ เต็มปั๊มแล้วเนี่ย เต็มทั่วใจแล้วเนี่ย อันนี้ผมแค่ 1 เท่านั้นนะ รถมีอยู่ 30% นะครับ ประมาณ 32% ลองดูนะว่ามันจะคิดตังเราเท่าไหร่นะครับ มันจะคิดตามที่เหลือประมาณ 60 กว่าๆนะครับ 60 กว่าบาทประมาณนี้ เห็นไหม ฉะนั้นการจะปรับราคานะครับ ให้ปรับตรงนี้นะครับ Extra Cost ต่อมา แค่นี้ยังไม่หมดนะครับ ในระบบ Fuel เนี่ย มีอะไรบ้าง ก็คือการกินน้ำมันถูกไหม โอเค เรามาดูตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก็คือ การกินน้ำมันของรถแต่ละคลาสนะฮะ สมมุติว่า ผมปรับการกินน้ำมันของ รถสปอร์ตแล้วกัน สัก 7 อย่างเนี้ย ได้ไหมวะ มันตันเท่าไหร่เนี่ย ผมไม่ชัวร์นะครับว่ามันตันเท่าไหร่ ผมลองดูก่อนนะครับ ผมลองดู ผมขอเติมคันนี้ให้เต็มแป๊บหนึ่ง จะเต็มแล้ว อีกสักครู่หนึ่ง โอเค เอ้ย ผมยังไม่ reset น้ำมันใช่ไหม หรือว่ารีแล้วอ่ะ โอเค ผม reset ระบบน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมว่ายังไม่ทันออกจากปั๊มเลยเหลือ 97 96 95 แล้วอ่ะ ดูดิ ดูดิ ลงมาลดทุบๆเลยครับ ฉะนั้นใน config นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการกินน้ำมันนั่นเองนะ เห็นไหมมาถึงนี้เหลือ 80% แล้ว โคตรกินเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย